ถานการณ์เรื่องสภาพอากาศในออสเตรเลียนะคะ พื้นที่ทางตอนเหนือในรัฐควีนส์แลนด์ของออสเตรเลียกำลังเผชิญกับพายุไซโคลนรุนแรงพัดถล่ม ส่งผลให้มีฝนตกอย่างหนักเป็นประวัติการณ์โดยฝนตกลงมาต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ รวมถึงสนามบินในเมืองแคน ทำให้มีเครื่องบินหลายลำจมอยู่ใต้น้ำค่ะ ขณะเดียวกันมีคนเห็นจระเข้ลอยอยู่ในน้ำท่วมกลางเมือง มีถนนหลายสายถูกน้ำท่วมจนใช้การไม่ได้ และไฟฟ้าดับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างในพื้นที่น้ำท่วม พร้อมกับอพยพผู้คนกว่า สามร้อย คนออกจากพื้นที่ค่ะ เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตผู้สูญหายหรือบาดเจ็บจากเหตุน้ำท่วม โดยเป็นที่คาดว่าจะยังมีฝนตกหนักในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ และคาดว่าปริมาณฝนจะเริ่มลดลงในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ระดับน้ำในแม่น้ำจะยังเพิ่มสูงต่อไปอีกหลายวัน โดยทางการรัฐควีนส์แลนด์ประเมินนะคะว่าความเสียหายจากภัยน้ำท่วมครั้งนี้จะอยู่ที่ราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ